นาโอยะ อิโนะอุเอะ ปีศาจร้ายผู้ไร้พ่ายกับข้อครหาไม่กล้าชกต่างแดน เดอะ มอนสเตอร์ นาโอยะ อิโนะอุเอะ สุดยอดกำปั้นวัย 31 ปีชาวญี่ปุ่น มีผลงานที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับ ล่าสุดจัดน็อกหลุยส์เนรีกำปั้นเม็กซิกัน ในยกที่ 6 แม้จะหืดจับพอสมควรในช่วงแรก แต่ยังรวบรวมสติอยู่ในเกมของตัวเอง จนปิดบัญชีใส่คู่แข่งได้สำเร็จจากชัยชนะในไฟต์ล่าสุดครับ นอกจากจะป้องกันเข็มขัดแชมป์โลก 4 สถาบัน ทั้ง WBA WBC WBO และ IBF เอาไว้ได้แล้ว ยังทำให้เขาสานต่อสถิติไร้พ่ายตลอดอาชีพการชกเป็นไฟท์ที่ 27 ติดต่อกัน โดยเป็นการเอาชนะน็อกคู่แข่งถึง 24 ไฟท์ที่สำคัญสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์ 4 สถาบันได้ถึง 2 รุ่น ทั้งแบนตัมเวท 118 ปอนด์และซูเปอร์แบนตัมเวท 112 ปอนด์ อย่างไรก็ตามครับจากความสุดยอดทั้งหมดของนาโอยะที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นโคตรมวยประจำพศนี้ ชนิดที่หาตัวจับได้ยาก แต่เขาก็ต้องเจอกับข้อครหาอยู่ไม่น้อย คือการไม่ยอมออกไปชกต่างแดน และรอโปรโมเตอร์จะชกภายในญี่ปุ่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น จากทั้งหมด 27 ไฟท์ที่ The Monster เก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งได้ เป็นการชกในประเทศถึง 23 ไฟท์ชกต่างประเทศ 4 ไฟท์ซึ่ง 4 ไฟท์ที่ว่านั้นเป็นที่สหรัฐอเมริกา 3 ครั้ง และสกอตแลนด์ 1 ครั้ง โดยนับตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมา หรือ 6 ไฟท์หลังสุดเป็นการชกในประเทศทั้งสิ้น จึงถูกตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วเจ้าตัวนั้นโหดจริง หรือเก่งแค่ในบ้าน นาโอยะเองก็พอจะทราบดีครับว่าเขากำลังโดนข้อครหาในเรื่องนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์แบบสั้นๆว่าเวทีของมวยรุ่นเล็กอยู่ที่ญี่ปุ่น หากคุณต้องการดูการชกก็ต้องเดินทางมาที่ญี่ปุ่น แต่หากมีอะไรที่ดีกว่าตลาดในญี่ปุ่นไปที่สหรัฐอเมริกา ตนเองก็ยินดีที่จะไป หากมองถึงผลตอบรับในการขึ้นชกที่ญี่ปุ่นของ The Monster ในไฟต์ล่าสุดที่โตเกียวโดม มีคนซื้อตั๋วเข้าไปชมแบบติดขอบสนามเต็มความจุ 55,000 คน เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆ มีทั้งคนในญี่ปุ่นเองและชาวต่างชาติที่เดินทางเพื่อไปชมอิโนะอุเอะขึ้นชก ขณะเดียวกันครับไมค์ไทสันแชมป์เป็นโลกรุ่นยักษ์ระดับตำนานชาวอเมริกัน ก็ออกมาแสดงความเห็นถึงนาโอยะว่ามีความเป็นปีศาจสมฉายาเดอะมอนสเตอร์และในความคิดของเขาก็ยังมองว่านักชกรายนี้เก่งกาจยิ่งกว่าแมนนี่ปาเกียว สุดยอดนักชกชาวฟิลิปปินส์เสียอีก หากเทียบเฉพาะกำปั้นจากทวีปเอเชีย โดยไมค์ไทสันครับได้กล่าวไว้ว่าเขาคือมอนสเตอร์โดยแท้ คุณดูจากการชกของเขาสิ เขาโตมาตั้งแต่รุ่น 108 ปอนด์ มาจนถึง 118 ปอนด์ ปัจจุบัน 122 ปอนด์ เขาไม่เคยแพ้ใคร ผมคิดว่าเขาดีกว่าแมนนี่ปาเกียวด้วยซ้ำ หมัดของเขามันร้ายกาจมากนัก เขาดูเหมือนนักฆ่า เวลาอยู่บนสังเวียน ผมยังไม่เคยเห็นใครในรุ่น 118 ปอนด์ที่เจ๋งเท่าเขามาก่อนเลย ถึงแม้นาโอยะ อิโนะอุเอะจะยังมีข้อครหาว่าเขานั้นเก่งแต่ในบ้าน แต่เจ้าตัวก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ทุกครั้ง ไม่ว่าจะต้องเจอคู่ชกคนไหน เขาสามารถไล่อัดคู่ต่อสู้แบบไม่เห็นฝุ่น ที่สำคัญเขาผ่านกำปั้นชื่อดังมาแล้วหลายคน ไม่เพียงแค่ได้รับการยกย่องจากคนในญี่ปุ่นด้วยกันเอง แต่ยังได้รับการยกย่องจากกูรูมวยทั่วโลกว่าเป็นอสุรกาย ไม่เว้นแม้กระทั่งไมค์ ไทสันแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะสยบทุกข้อครหาว่าเขาไม่ได้เก่งแค่ในบ้าน แต่นาโอยะ อิโนะอุเอะคือโคตรมวยที่สมควรได้รับการยกย่องจริงๆ